คุณเคยไหมกับการเล่นเบสบอลโดยที่ใช้ไม้ stick ทั้งเกม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม ปิ้วไปเลย มาอยู่ในเกมแรกกันแล้วนะครับผมก็ มา ไม้ stick นะ มีน้องๆขอมานะ ก็จัดให้ อยากเจอใช่ไหมล่ะ ไม้ stick เลยนะ แม่อย่าย้ำกับไม้ stick นะบอกก่อน อย่าอย่าย้ำอย่าย้ำ ขอปรับเมาส์แป๊บ อ่ะ มา เปิดทำไมไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ แค่ไม้ stick มันจะยากอะไร เออ ใช่ไหม แค่ไม้ stick อะมันจะยากอะไร ใช่ไหม เออเนี่ย ก็บุกเลย แค่ไม้ stick easy เดี๋ยวขออาหารด้วยนะ เนี่ยเราก็ต้องเอ่อกินอาหารนะ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะ เอ้ยไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เพื่อน อืม ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เพื่อน เพื่อนเรานี่แหละ เออ ไม่อะไร what ไป เพื่อนมาต่อทางดิ เราจะไม่ใช้บล็อก เราจะไม่ใช้อะไรทั้งสิ้น อุ้ย ขึ้นไม่ได้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ขึ้นไม่ได้ เพื่อนเราขึ้นไม่ได้ เฮ้อ เวรกรรมแล้ว ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้โห ตีไม่โดนเลยอ่ะ เกิน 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 เกินไป เกินไปแบบเนี้ย มันเกินไปจริงๆนะ ไม่ได้หรอก เราต้องชนะรอบเนี้ย รู้เปล่า เออ มา เราจะเล่นแบบ อืม จริงจังละ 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 จริงจัง มา มา เลยไม่เคยกลัว ไม่กลัว มาดิ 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 ไม่เคยกลัว บอกก่อนนะ เออ เป็นไง ถึงกับกับทหารเลยเหรอ เออ ถึงกับกับฐานเลยเหรอ โอ้โห มันเล่นเกรียนเงินนะทุกคน จบแล้ว ไปเรา ไปดูตอนจบเกมละกัน อ่ะโอเค ตอนนี้เพื่อนเราก็บุกไปแล้ว เราก็บุกไปเลยละกัน เราก็บุกไปเลยละกันนะ บุกไปเลยละกัน บุกไปเลยละกัน โอ้โห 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 ไม้ stick นะ เฮ้ย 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 ไม้ stick นะเว้ย เฮ้ย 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 เรียบร้อย ไม้ stick ก็สู้ได้ต้องบอกก่อนนะ มาดิ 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 มา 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 ไม้ stick เหรอ ไม้ stick นะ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  ไม้ stick เอาไง เอาไงกับไม้ stick ฮ่าฮ่าฮ่า one kill อ้าวบอกมาไงวะเนี่ย เอาละ เหลือสีเดียวแล้วสินะ มาดิ โอ้ เพื่อน ทำไม ทำไมเพื่อนเป็นคนแบบนี้เพื่อน ทำไมเพื่อนไม่กันเตียงล่ะเพื่อน มาเพื่อน จบแล้ว ชีวิต นี้เพื่อชาติ แตก โอ้โห โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห โอ้โห มาโคก็มานะฮะ โอ้โห ธนู ไม่สู้หรอกงั้นอะ โอ้ จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วนะ โอ้โห โอเค ไปชมเกมต่อไปเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค ก็มาอยู่ในเกมที่สองกันแล้วนะครับผม ก็เกมสุดท้ายแล้วกัน อืม ก็ อืม ไม่อยากจะโชว์เยอะอ่ะ อืม เกมเมื่อกี้ก็แพ้ไปแล้วนะ แก้มือบ้างวันเนี้ย ก็โอ้โห รอบนี้ชนะแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัว เอามาทำไมไม่เอาอยู่แล้ว ไม่เอา เราไม่เอา เราต้องการไม้ stick กับเพื่อน ต้องการไม้ stick มากๆเลยอะรู้เปล่า โอเค แค่นี้แหละ พอแล้ว ไม้ stick ไปเพื่อน ไปเลย ไปเลย ลุยลุยลุย ไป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  สีน้ำเงินสีแดงก็ได้ เพื่อน เพื่อนเป็นสีแดงก็ได้เพื่อน อืม ใครที่อยากให้ผมเล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ อืม คอมเมนต์ไว้เลยนะ อยากให้ผมเล่นอะไร ในเบสบอลใช้อะไร อืม คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะ อืม โอ้ เต็มเติมแล้ว เอามาทำไม เจริญแล้ว เจริญแล้วไง เอ่อ คือผมอาจจะเล่นไม่ถนัดนะ เพราะว่า แป้นพิมพ์กับเมาส์ใหม่นะฮะ <laughs> ก็ เอาแลกมาทำไมเนี่ย ไม่เอา เราไม่ได้ใช้บล็อก เออ แลกมาทำไม อยากรู้เหมือนกัน เออ ผมถามตัวเองหน่อยว่าแลกมาทำไมบล็อกอะ ฮะ อุ้ยทีมอื่นเขามีธนูแล้วเพื่อน เพื่อนทีมอื่นเขามีธนูแล้ว โอ้ไม่ ไม่ โดนสอย ระวังโดนสอยนะเพื่อน อืม ไม่เอา ไม่เอา มาคลิปนี้ อืม โอ้ยย่อยเลย แป้นพิมพ์ดีเกิน <laughs> หมดอ่ะ เสียงผมอาจจะแปลกๆนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับทุกคน โอ้โห มันมา มันมาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม โอเค งั้นเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เออ มาฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ขอชุดเกราะ สักชุดก็ยังดี เอาหก หนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งใช่ไหม ได้หรือยังอ่ะ โอเค ได้ละ อะไร ไม่เอา ไม่ อะไร อะไร what what คืออะไร ไปดิ ต่อไปดิ เฮ้ยเพื่อน ไปทำเงินแล้วเหรอเพื่อน เพื่อน ไม่ได้แล้วเพื่อน ต้องไปช่วยเพื่อนเราจริงๆ เพื่อน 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 มาเลยเพื่อน มาเลย โอ้โห ไม่ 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 เอา <laughs> อะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ โอ้ จบแล้ว โอ้ อะไรวะ อยู่ดีก็ตาย ซะงั้น ซะงั้น ไม่เอา เราไม่ได้ใช้ธนู <laughs> อ่ะคนนี้ก็ยังงงนะครับว่า เอ๊ะทำไม ทำไมพี่ไม่ใช้เนี่ย ทำไมพี่ใช้ไม้เนี่ยสติ๊ก ทำไมใช้แต่ไม้สติ๊ก ก็พี่ทำ challenge อยู่ ถ้าน้องเห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ <laughs> ไม่ใช้โว้ยเย้ ทำไม ทำไม จะทำไม ก็ไม่ใช้อ่ะ เออ ก็ไม่อยากใช้ไง อืม ไป ลุย <laughs> เอ้ย เล่นไม่ถนัดเลยอะแม่นพิมพ์มัน มันใหม่เกิน ไป ไปเลย ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปดิ เอาอีกแล้ว ไม้สติ๊ก ไอตัวนี้อีกแล้ว เอาเพื่อน กูไม่มีบล็อก เพื่อนกูไม่มีบล็อก ไปสีเหลืองก็ได้ไหม ไป อันนี้ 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 ไอไอนี่อีกแล้วใช่ไหม เฮ้ งั้นกูเมา กูเมามาบอกก่อน อืม อันนี้ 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 ล่วงสอง ล่วงสอง เบื่อเกิดว่าล่วง ล่วงแน่นอน ไม่มีบล็อก เพราะว่าใช้บล็อกไม่ได้ เอามาดิเพื่อน โอ้ เพื่อน เพื่อน ออกยังเนี่ย เฮ้ยจะไปได้ นี่ นี่ ไอตัวนี้สินะ มาเด้ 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 ไม่มาก็กลับ แค่นั้นแหละ ไม่มาก็กลับ เออ ทำไม มันจะทำไม เออ โอ้โห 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 ไม่ตก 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 เออ ไปเลย เอาแม่มเลยเนี่ยตัวเนี้ย เอาแม่มเลย เอาแม่ม อืม เรียบร้อยตกไป ไอ้เยี่ยวสีน้ำเงินก่อนดิ โอ้ไม้สติ๊กก็เฟี้ยวได้นะ เออ ไม้สติ๊กก็ฆ่าได้ บอกก่อน เอาเพื่อน โอ้โห จบแล้ว เพื่อนนึกว่าจะมาด้วย โอ้โห นึกว่าเพื่อนจะมา สุดท้ายเพื่อนทิ้ง เป็นไปได้ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย สุดท้ายเพื่อนทิ้งนะ อืม น่าเศร้า เอาสีไหนก่อนก็ได้เพื่อน จริง เออ เอา อะไรวะ <laughs> โอ้ เป็นพิมพ์ใหม่ คือ คือที่กดมันลอยนะทุกคน คือผมไม่ถนัด เป็นพิมพ์ลอย มันเป็นรอยอ่ะ มันลอย มัน มันกดไม่ถนัดเลยอ่ะ ก็ sorry ทุกคนด้วยนะที่ผมเล่นไม่เหมือนเดิมนะ อาจจะเล่น เอ่อ กากๆหน่อยนะ เออ แป้นพิมพ์ใหม่ก็งี้แหละ ของใหม่ไง เออ ของใหม่ ของใหม่นะทุกคน อืม ไป ลุยดิ โอ้โห จะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ my god โอ้ my god เอาเหรอเพื่อน เอาจริงหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะ มา เออ เตียงแตกแล้วทุกคน เอาดิ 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 อ่ะ ทีมเดียวกันเหรอ อ่ะ ทีมเดียวกันนี่ว่า โอ้ จบแล้ว ไป เตียงแตกแล้วหนึ่งนะทุกคน มีสิทธิ์ชนะละ จริง แล้วจะไปยังไงนั่นสิ นี่คือคำถาม นี่แหละคือคำถาม จะกลับยังไง มาละเพื่อน ไปเลย อีกต่อไปเลย โอ้โห ไม่เคยเล่นนานขนาดนี้เลยนะเนี่ย จริง อืม มา สีเหลือง สีเหลืองแล้วทุกคนมาดิ เอาเลย เอาเลย สวย นั่นแหละเพื่อน ไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน จบแล้ว โอ้โห เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย รีบจบ รีบจบใช่ไหม คืออันนี้คือรีบจบใช่หรือเปล่า โอ้ย มันลำบากอย่างนี้นี่เองใช้ไม้สติ๊ก อ้าว โอ้โห จบแล้ว โอเค ทุกคน แพ้จนได้ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย